สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับสู่ World of Tanks นะครับ โดยผมบารอนนี่เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะ เราจะมาเล่นรถถังคันนี้ครับผม T ยี่สิบเก้า ครับผม รถถังหนัก tier เจ็ด สัญชาติอเมริกาครับ ก็เป็นรถถังหนึ่งในรถถังที่มีคนขอเข้ามานะครับผม ก่อนอื่นครับเช่นเคย ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิป World of Tanks ของผมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก สามารถกด subscribe เพื่อติดตามคลิป World of Tanks ใหม่ๆได้นะครับ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงสเปคของมันคร่าวๆสักหน่อยเนี่ยนะผมก็จะมาบอกนะครับ รู้สึกว่าจะมีหลายท่านที่ค่อนข้างจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับคลิปที่ผมทำนะ ที่ผมเล่นปกติเนี่ยไม่ใช่การรีวิวรถถังนะครับ เป็นการเล่นเหมือนเล่นให้ดูเฉยเหมือนโชว์ gameplay อะไรอย่างนี้นะครับ คือผมจะแยกนะครับการทำคลิป World of Tanks ออกเป็นแบบเล่นธรรมดา ผมเรียกว่าคลิปแบบนี้คือเล่นธรรมดานะครับ กับรีวิวรถถังนะ ถ้ารีวิวรถถังเนี่ยผมก็จะเขียนไว้ในชื่อคลิปเลยว่ารีวิวนะครับผม ก็คือคลิปรีวิวเนี่ยมันจะมีข้อมูลที่แน่นกว่านี้มากนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาทำนานนะครับ ถ้าใครขอรีวิวเข้ามานะครับ คือผมจะต้องใช้เวลาทำรถถังคันนั้นนานมากๆนะครับ แต่ถ้าขอมาให้เล่นให้ดูนะครับ ก็คือแบบเนี้ยนะผมก็จะใช้เวลาน้อยลงนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจด้วยนะครับ เวลาขอรถถังคันไหนเข้ามาเนี่ย ก็ระบุมาถ้าอยากดูรีวิวจริงๆ ก็ต้องรอครับผมอาจจะนานแบบนานมากๆนะ หรือถ้าอยากดูเล่นเฉยๆก็บอกว่าขอดูคันนี้คันนี้คันนี้นะครับผมโอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับผม โอเค แล้วเรื่องต่อมานะครับ คือจากคลิป เอ็ม สี่ ที่ผ่านมานะครับ รู้สึกผมจะเหมือนจะพูดสามารถขอรถถังเข้ามาได้ใช่ไหมผมผมจะเล่นให้ดูอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยให้การตอบรับมากมายครับผม ขอเข้ามาเยอะมากนะครับ เยอะมาก แต่ว่าผมต้องขออภัยจริงๆที่ผมพูดไม่เคลียร์ คือผมไม่ได้มีรถถังทุกคันไง คือผู้ชมเนี่ยที่ขอเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ ผมไม่มีครับ <laughs> ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ ผมความผิดผมเองนะครับนะครับ ผมยอมรับผิดแล้วกันนะครับ อย่างอย่างเช่นรถถังที่ ท่านผู้ชมขอมานะครับ และผมไม่มีนะครับ ก็เช่นเดี๋ยวนะ เอส ห้าสิบเอ็ด รู้สึกว่าจะเป็น เอส พี จี Tier เจ็ด อ่านี่ไง ของโซเวียตนะครับผม อ่ะดูครับ <laughs> สายโซเวียตผมไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยผมไม่มีนะครับผมอ่ะอย่าง ไอ เอส ยู นะครับ ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสอง อ่า Tank Destroyer Tier แปด ใช่ไหม Tier แปด อ่ะนี่ครับ ผมไม่ได้เล่นเลยฮะ <laughs> ผมไม่ได้เล่นสายสายนี้เลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อย่างเช่นอะไรอีกล่ะ อ่าเดี๋ยวนะ ดูก่อน ที เก้าสิบห้า ครับผม Tank Destroyer นะครับ Tier Tier เก้า นะครับ อเมริกาใช่ไหม นี่ฮะ จริงๆผมก็เล่น Tank Destroyer อเมริกานะ แต่ว่านี่ครับ ผมจะเล่นสายนี้ฮะ สาย T ยี่สิบแปด Prototype T สามสิบ อะไรเงี้ย นะ ไม่ได้มาสายข้างล่างครับผม ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าแล้วมึงมีรถถังอะไรบ้างวะ <laughs> อ่ะ ผมกดให้ดูอ่ะ อ่ะ เริ่มต้นที่เยอรมันครับ นาซีเยอรมันเนี่ยนะครับ ก็เท่าที่เห็นครับ มีอยู่เจ็ดคันนะครับ นะครับ เจ็ดคันนี้ ถ้าอยากขอคันไหนก็ขอเข้ามาได้ครับ ต่อไปครับ โซเวียตครับผม ก็มีอยู่ห้าคัน เท่าที่เห็นนี่แหละนะครับ ห้าคันนี้แหละ ถ้าอยากขอคันไหนเข้ามาก็สามารถขอเข้ามาได้ครับ โอเค ต่อมาอเมริกาครับ อเมริกาก็มีอยู่หกคันนะครับ หกคัน อืม ตามที่เห็นเลยครับ ต่อมาญี่ปุ่นครับ ห้าคันครับ ตามที่เห็นฮะ จีนครับผม จีนเนี่ยมีอยู่ มีอยู่แค่สองคัน สองคันนี้แหละ <laughs> นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถขอเข้ามาได้ครับ และต่อมาครับ สหราชอาณาจักรครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่คันครับผม ต่อมาครับ ฝรั่งเศสครับ ฝรั่ง จริงๆฝรั่งเศสเนี่ย มันเป็นรถถังเบา ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีรถที่ต่ำๆอีกคันนึงนะครับ แต่ขอมาได้นะ จริงๆผมมีเอ่อ ไอ ดี ของเพื่อนผมที่เป็นรถถังฝรั่งเศสอยู่นะครับ สามารถขอเข้ามาได้ ผมก็จะลองไปดูให้ว่าเขามีหรือเปล่านะครับ ถ้าเขาไม่มีผมก็จะบอกอีกทีนะครับ รถถังฝรั่งเศสเนี่ย ขอเข้ามาได้นะครับ แต่อย่าขอรถถังเบา ขอร้อง ขอร้องจริง ขอร้องจริง อย่าขอรถถังเบานะ ต่อมาครับ เช็คครับ มีอยู่สายเดียว ก็มีอยู่คันเดียวนะครับผม แล้วก็สวีเดนครับ อ่ะ สวีเดน มีสองคันครับ ทั้งสองสายนี่แหละ แต่ว่ายังเป็น tier ไม่สูงมากครับ tier หกกับ tier สี่โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมมีนะ โอเคครับผม เรามากลับเข้าเรื่องของ T ยี่สิบเก้า กันต่อนะครับ ดูคร่าวๆแล้วกัน สเปคคร่าวๆนะครับผม อ่ะ อำนาจการยิงนะครับ ปืน top นะครับ ปืนขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรนะครับ เจาะเกราะกระสุน เอ พี นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ damage สามร้อยยี่สิบ ใช้ได้ครับผม ใช้ได้ ต่อมาก็เรื่องเกราะนะครับ เอาเลือดก่อน เลือด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ เกราะนะ ตัวรถนะครับ ด้านหน้า หนึ่งร้อยสองมิลลิเมตรนะครับ ด้านข้าง เจ็ดสิบหก นะครับ ด้านหลัง ห้าสิบเอ็ด ส่วนเกราะของป้อมปืนนะครับ ด้านหน้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับผม ด้านข้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ และด้านหลัง หนึ่งร้อยสอง ครับผม ก็ แน่นอนฮะ เกราะ turret นะครับ ด้านหน้าโคตรโหดครับ โคตรโหดเลยนะครับสำหรับ tier เจ็ดนะครับ ความเร็วนะครับ สามสิบห้า นะครับ ไปข้างหน้าแล้วก็ สิบสอง นะครับ ถอยหลัง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับผม ไปลงสู่สนามรบกันเลยครับ กับ T ยี่สิบเก้า ครับ let's go โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยครับ ตาแรกนะครับ ด่านชื่ออะไรนะ Siegfried Line เออเออ Siegfried Line ใช่ใช่ เป็น top tier นะครับ ตานี้ เดี๋ยวเราแสดงพลังของ top tier ให้ดูว่าบอกเลยว่า T ยี่สิบเก้าได้ เฮ้ย scout ครับ จะออกมาไหม ไม่มานะเฮ้ยหรือว่าจะ อืมเฉียวหัวสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วอุ้ย ล้อครับล้อ ไม่เข้านะครับ แต่ก่อนอื่นฮะ ผมไม่ได้กลัว วี เค ครับ ผมกลัว เอส พี จี ครับ รีบเข้าเมืองก่อน ก่อนที่ เอส พี จี จะโหลดเสร็จนะครับคันนี้ไม่มี Six Sense นะแต่ใกล้จะได้แล้วนะครับด่านนี้เป็นยึดยึดทียึดฐานของศัตรูนะครับ เฮ้ย ที หกเจ็ด หุ้ย โอเคครับวิ่งมาดุมๆแบบนี้เลยก็ก็ตายนั่นแหละนะครับ ใจเย็นครับด่านนี้ต้องค่อยๆหาจังหวะนะครับเพราะมันเป็น เป็นเหมือนเป็นเมืองอ่ะ อืมไม่มีคนตรงนั้นใช่ไหมโอเค เป็นเมืองที่มีซอกหลืบมีซอยเยอะนะครับเราต้องค่อยๆใจเย็นๆนะฮะ หรือว่าเราจะออกไปเลยดีวะ ไปเลยก็ได้ฮะโว้ข้างหน้านั้นมันอือหือโอ้โหดอกละสองร้อยเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้เยอะเยอะ สวยละ ไม่น่ามาเลยแบ็คปรินครับ เอ่อโอ้ยโอนี่ อืมเอาไปหนึ่งนัดโอเค ไม่โอเค <laughs> ไม่โอเค โอเคบ้าอะไรโอ้ยแบ็คปรินยังไม่เข้า เอ่อ lower plate เอาเอา upper plate ก็ได้อ่า เข้าครับ <laughs> แบ็คปินครับ ไม่มีเกราะเลยเหรอ เขามีอยู่นะเกราะเท่าไหร่นะเกราะตัวรถเดี๋ยวก่อนช่างมันฮะ เอาโอนี้ก่อนเขายิงไปแล้วใช่ไหม อืม โอเคด้านข้างไม่มีปัญหาครับ นะครับ ตอนนี้สมองเบลอครับ อยู่ในสนามรบอย่าไปคิดเรื่องตัวเลขครับคิดว่าจะฆ่าศัตรูยังไงดีกว่า อ่าเดี๋ยวนะผมกลัว เอส พี จี ลงว่ะ อืมแบ็คปรินนี่ หายไปเฮ้ยโอนี้ยิงครับยิงแล้วผมได้ยินเสียงเข้าเลยครับ จัดไปโอ้ยล้อพังโอเคซ่อม เราไม่ปล่อยจังหวะนี้ให้หนีไปหรอก หันหลังด้วยเสร็จครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันมาอย่าหันมา อย่าหันมาหืม มันหันมาแล้ววะ แต่เขาน่าจะกดปืนไม่ลงฮะ อืมโอ้โหสามสามร้อยโอ้โหไม่ตาย เลือดเหลือสอง พระเจ้าจอร์จ สวยแล้วต้องต้องฆ่าได้ครับถ้าช็อตนี้ผมยิงไม่เข้านี่ โอ้ยสวยแล้วไอ้ขอบใจ ใครครับ ทียี่สิบเอ็ดครับขอบคุณมากครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเอ่อหลบ เอส พี จี ก่อน ข้างซ้ายมีแบ็คปรินซ์ครับนะ เขาจะ อ๋อเขาเฮ้ย โอเค yes อุ้ยไทเกอร์ครับ ไม่โอฮะ เอส พี จี จะลงหัวเราไหมวะเนี่ย อ่าอุ้ยหันหลังครับ หันหลังก็เสร็จครับผมสามร้อยครับ โอเค ตามครับตาม ตามฮะ เว้ย <laughs> ไม่ตาย โอเค โอเค อุ้ยเลือดเหลือสองยังไม่ตายด้วยนะโคตรโหด อ่า โอ้โห เมื่อกี้ เอส พี จี เราลงครับสี่ร้อยครับที่ไทเกอร์ครับ แต่ว่า สี่ร้อยนี่เลือดไทเกอร์เหลือเท่าไหร่วะ นัดเดียวพอหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอเคเดี๋ยวใจเย็นๆนะ เขาอาจจะมาทางนี้มั้งเขาอาจจะวิ่งอ้อมมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมค่อยๆเอ่อหามุมก่อน เอ้า โอ้โหผมไม่ไม่รู้ว่าเขาจะมาทางนี้ครับโอ้โหโคตรเดาผิดครับเดาผิด จี จี ครับ จี จี เอาละครับผมมาเริ่มกันเลยครับกับ T เก้านะครับด่านนี้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เป็น top tier ครับตานี้ใช้ได้ครับใช้ได้แน่นอนครับว่าเราจะมุ่งหน้าเข้าไปยังเมืองนะครับดูจากกำลังรบของศัตรูนะครับ ไอ เอส น่ากลัวคันเดียวคือ ไอ เอส ครับ ไอ เอส จริงๆนอกนั้นผมก็เฉยๆนะ ข้างหน้านู้นมี Hellcat ครับ ไม่เห็น ไอ เอส ไลน์นี้นะงั้นผมผมผมดันไปเลยแล้วกันนะครับ เอ่อเฮ้ย เอาคันข้างหลังนู้นก่อนแล้วกันสตรีทหว่างครับ อืม โอเค โอเค ต่อมาก็ Hellcat ครับ Hellcat นี่ไม่แน่ใจนะถ้าใช้กระสุนทองอาจจะยิงผมเข้า อืมโอเคเข้าครับ เขานะยิงเข้าอุ๊ยเฮ้ยเยอะเยอะว่ะเยอะว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะละต้องซ่อมครับ อ่าอุ้ยล้ออืม Hellcat ตายครับ ยักษ์ แพนเตอร์ ยิงได้นะอย่างเงี้ย เชื่อปะล่ะ เออนั่นไง ยักษ์แพนเทอร์มันเกาะว่าจะว่าหนามันก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับถึงมันจะเกาะมันจะอาลาดก็เถอะไม่เข้าครับไม่เข้า อุ้ยอุ้ย ไอ เอส มา อืม ดีนะที่เขายิงคนข้างหลังผม โอ้โหใครวะโอ้ทีร้อยห้าสิบ โทษทีที่ให้นายรับกระสุนนะเพื่อนเอ่อโอเคเขายิงละ ยักษ์แพนเทอร์อืม ไอ เอส อย่านะเพื่อน ไซสคริป โอเคครับเขายิงโดนรอครับ โอเคโอเค แต่ผมซ่อมรอไปแล้วไม่เป็นไรมั้ง งั้นผมรอแล้วกันครับผมรอให้เพื่อนเข้าข้างๆครับ เฮ้ย เฮ้ย เขา โอเคเขาไม่สนใจผมละ อืมเอาไปกินครับ โอเคเขายิงไปแล้วนะเมื่อกี้ ใช่ไหม น่าจะใช่ฮะโอเคเสร็จฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอุ๊ยข้างหลัง ข้างหลังมาไงวะเนี่ย ทีสามสิบเจ็ด น่าจะตายก่อนโอเค ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไม่มีรถถังที่เหลือที่น่ากลัวอีกแล้วนะนอกจาก เอ่อ เอส พี จี คันเดียวนะครับ อืมยิงไม่ได้เว้ย ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเราจะทำ damage เพิ่มได้หรือเปล่านะครับ สองพัน นี่ผมก็ถือว่าใช้ได้นะเฮ้ยข้างหน้าครับ เอส พี จี ครับ เล็งก่อน โอ้โหไม่ไม่ตายว่ะ damage ไม่พอครับ อ้อยหลบหลังบ้านไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรฮะให้เพื่อนไปเก็บ อ่ะ เอส พี จี ลงครับตายฮะ หรือว่าเอา damage ละกันนะครับไม่ได้ kill ก็ไม่เป็นไรฮะ อืม เราไปหา Heavy Tank Number six ดีกว่าอยู่แถวๆนี้ด้วย ขออีกสักนัด ขอโอ้โหไม่ทันครับผม เหลืออะไรบ้างเนี่ย ที ดี รถถังหนักแล้วก็ เอส พี จี คันหนึ่งครับ น่าจะไม่ทันสักคันเลยมั้งเนี่ยเรา หรือว่าเราจะไป ยิงคันนี้ทันฮะ ขอก่อนสักนัด ขอก่อนนัดนึงเอ่อ โอเคครับผมโอเคครับ เอส พี จี ตรงนี้ เข้าไปเลยเพื่อนกลัวอะไรโอเคเขายิงแล้วเขาตายแล้วครับ จี จี ครับผม หรือเปล่า จี จี ครับ เดี๋ยวไปดูสรุปผลหน่อยละกันนะครับโอเคครับสรุปผลครับได้ High Caliber ครับทำ damage เยอะที่สุดนะครับ ที่หนึ่งครับแน่นอนฮะ โอเคเดี๋ยวเจอกันตาหน้าครับผม เอาละฮะมาต่อกันเลยครับ เอ่อไม่ได้เป็น top tier ครับตานี้ก็ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ เจอแค่ tier แปดนะครับแต่ว่าไม่มี เอส พี จี ด้วยครับตานี้เออใช้ได้ฮะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับเราไป เอ่อสู้บนภูเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าด่านนี้เป็นยึด ยึดฐานกลางนะครับ จุดบนภูเขานี้น่าจะเป็นชัยภูมิที่ควรจะยึดให้ได้นะ สำหรับ ที ยี่สิบเก้า นี่ก็ ความเร็วก็ พอประมาณนะครับไม่ได้ช้าแต่ว่าก็ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นเล่นก็ไม่ได้อึดอัดเท่าไหร่นะครับ ก็แบบ ไต่เขานี่ก็ก็ใช้ได้นะ อืมเฮ้ย what เฮ้ยอะไรเนี่ย เยลซี่อืม จะไปไหนโอ้โห <laughs> ฮ่าสะใจว่ะ จริงๆเขามาเขาก็ ไม่ได้อะไรนะครับแค่เขารู้ว่า เรามากันกี่คันแค่นั้นแหละ เพราะไม่มี เอส พี จี ในด่านนี้ อ่าในจุดแคปนั้นเราเดี๋ยวนะ เรายิงได้หรือเปล่าวะ อืม ไม่ได้ครับเพราะว่า ในจุดแคปเนี่ยค่อนข้างจะมีสิ่งก่อสร้างพวกบ้านเยอะนะ หาโอกาสยิงยากครับ แต่ว่าผม สังหรณ์ใจไม่ดีว่าเราจะเจอแบบ ไอ เอส สาม กับ Tiger สอง อะไรเงี้ย ค่อยๆดันไปแล้วกันนะฮะ เฮ้ยไหลไหลไหลโอ้ย นึกว่าจะไหลตกน้ำ ถ้าไหลตกน้ำไปดิ โคตรสวยอะสวยมาก ไม่ตายหรอกแต่ขึ้นมาไม่ได้อีกเลยอะ นั่นไงมาละ Tiger สองครับ แต่เขายังไม่ขึ้นมาไม่เป็นไรมั้ง อืมเอ้ย ไอ เอส สาม นั่นไง คืออือคือ คนที่มาลายนี้เป็น tier เจ็ดไงครับ รถถังหนัก tier เจ็ดอะ โว้ว ไม่เข้าเว้ย ผมเฮาดาวนะครับยิงยากถ้ายิงมาจากข้างล่างนะ ผมโหลดกระสุนทองเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า คงต้องพึ่งตัวเองอะไม่ไม่มี tier เจ็ดครับ เอ้ยไม่มี tier แปดครับเฮ้ยนั่นโอนิ โอนิ อ่าอุ้ยยิงได้ครับหันข้าง อืมโอเค เข้าแน่นอนแหละเพราะเป็นกระสุนทองนะ เฮ้ยมองหน้าแบบนี้จะสวนละเพื่อน โว้วโอเคข้ามหัวครับอืมเอาไปกิน เปลี่ยนเป็นกระสุนธรรมดาแล้วกันฮะถ้าหันข้างแบบนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งหันหน้าโอ้โหเขาหันมุมเกราะแล้ววะ งั้นยิงตรงอุ้ย อืมโอ้ไม่เข้าครับว่าจะยิงตรง ป้อมป้อมเล็กของมันนะ อืมสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับ ทีมเรานี่ตายไปสี่แล้วแต่ผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับตอนนี้ มันน่ากลัวว่ะ โอ้ยแพนเอ้ยเชอร์ชิลเจ็ดเราตายแล้วครับ ไปยิงแรกกับ tier แปดก็งั้นแหละ เขาแค่ tier หกเองนะเชอร์ชิลเจ็ด โอเคมา เราลองไปสู้ดูครับโหลดกระสุนทองแล้วกันเหลืออยู่สามนัดครับกระสุนทอง พอไหมวะเนี่ยอืมข้างล่างเอ้ยไทเกอร์ไทเกอร์สองลงไปนู่นนะครับ เฮ้ยยิงได้นะ เอ่อ โอ้โหแย่ละ อุ้ยเขายิงคันข้างหลังผมฮะ เอ่อมันยิงไม่ได้วะแย่ละเราต้องเฮาดาวก่อน เฮ้ยขึ้นมาแบบนี้ โอ้ย ยิงสวนไม่ได้ครับ โอเคเขาโดนเพื่อนผมยิงฮะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย นี่ไง ต้องใช้กระสุนทองมายิงไอ้รถถังกลาง โอเค ตายละ ไอ เอส สาม เดี๋ยวนะ ค่อยๆฮะ เฮ้ย อืม โอเคครับ ด้านข้างครับ โอเค โอ้แต่ทีมเรา อุ้ยแย่แล้ว ทีมเขาจะแคปเสร็จแล้วอะ โอ้นี่ อืม เข้าหน้าไม่เป็นไร เอาคืนครับ โอ้ แพ้ โอ้โห ใคร reset ขอบคุณมาก โอเค ยังมีโอกาสอยู่ครับ เอา โอนี้ก่อนละกัน ผมว่าตัวปัญหาคือโอนี้ อืม โอเคฮะ เอ่อ วี เค ต้องโดนนะ ต้องโดนนะ โอเค ตายครับ อ่ะ เจออีกแล้ว โอ้โห ไอ้ทำไมกระสุนมันพุ่งลงเหมือนนั้นวะ เราจะยิงเข้าไหมเนี่ย รถนี้ อืม โอ้ไม่โดนครับ ต้องโหลดทองฮะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะเจอ อาร์ เอช เอ็ม ฮะ แต่ว่าคันนี้ก่อนแล้วกัน อืม โอเค ตาย ไป อาร์ เอช เอ็ม หายครับ หายผมก็ถอยก่อนแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค สามต่อสอง ไอ เอส หก จะตายนะเพื่อนอ๋อ สกอร์เปียน อืม เฮ้ย ค้างแบบนั้น โอ้โห แล้วทำไมผมใช้กระสุน เอช อี วะเนี่ย โอเค ตอนนี้เหลือ Panther กับ Scorpion G ตรงนั้นนะ แต่ Panther ไม่รู้อยู่ไหน เฮ้ย นั่นไง นั่นไง นิ่งๆ อืม โอเค โอ้โห เลือดเต็มว่ะ ผมต้องยิงเขากี่นัดวะเนี่ย เดี๋ยว ขอให้ ไอ เอส เรารอดก็พอ อ่ะ โอเค อยู่นิ่งๆแบบนั้นแหละ ให้ผม เอ้า ไอ เอส สวยแล้ว อืม อีกสักนัด อ๋อ ไม่ได้ครับ หายไปแล้ว หมดครับ ยิงไม่ได้แล้ว นอกจากเขาจะเข้ามาหาผมเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนเข้ามาผมก็น่าจะสู้ไม่ได้ครับ สกอร์เปียนเหลือเลือดเยอะมาก ผมน่าจะต้องยิงประมาณสามนัดหรือ หรือสองนัดอะ สกอร์เปียนถึงตายนะครับ Panther ก็เช่นกันครับ ผมต้องยิงสองนัด ซึ่งถ้าเจอ Panther อืมเขาก็ยิงเร็วกว่าผมไง และถ้าเจอสกอร์เปียน ก็ไม่รอดครับนัดเดียวตายนอกจากเขาจะยิงผมไม่เข้านะครับหรือ เขาหรือผมเห็นเขาฝ่ายเดียวแล้วผมฆ่าเขาได้ซึ่งมันก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้ฮะคงต้องยอมฮะแต่ผมขอนัดหนึ่งอ่ะขอนัดหนึ่งถึงตายตาหลับนะครับน่าจะมาจากด้านหน้านะครับ หรือว่าอาจจะอ้อมมาจากด้านบนไม่แน่ใจเว้ย มาข้างไหนเราก็พร้อมรับฮะมาเลย เฮ้ยตื่นเต้นนะเนี่ย รีบมาเหอะ จะได้รีบจบ เฮ้ย อืมโอ้โหสกอร์เปียนเลือดเต็มนี่ว่ะ ผมนึกว่าเลือดมันลดแล้ว เซ็งครับ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวขอดูสรุปผลหน่อยแล้วกันนะโอ้ได้เหรียญระดับหนึ่งครับผม แล้วก็ High Caliber ครับตานี้ใช้ได้ครับแพ้แต่ แต่ก็โอเคฮะโอเคฮะถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวเจอกันตาหน้าครับผม โอเคครับมาเริ่มกันเลยฮะ โอ้ Sand River ครับ เกลียดจริงๆด่านนี้ มากี่ครั้งผมก็ไม่เคยชอบเลยนะด่านนี้ไม่ได้เป็น top tier ด้วยโอ้โหประเด็นยังดีนะที่มี เอส พี จี แค่คันเดียวนะครับ รีบไปดีกว่าเดี๋ยวโดนสกอร์เฮ้ยมันขึ้นมาครับ โอ้โดนจ้า โอเค ถือว่าใช้ได้ครับลองท้องมาหนึ่งนัดเฮ้ยอยากอยากตายมากสินะนาย ไม่ทันว่ะ แต่จริงๆแล้วทีมศัตรูก็ไม่ได้มีรถถังที่ ถึกอะไรขนาดนั้นนะ อืมก็อาจจะ พอสู้ได้นะครับพอสู้ได้อยู่ ไปค่อยไปโอ้โหยักษ์ไทเกอร์ ไอ้บ้าเอ้ย ไปดีที่สามสี่อือหือในในกลัวอะไรวะ โถ่เอ้ย โอเค เอ่อ ผม ไม่มีมุมออกเลยวะ ถอยแบบนี้จะโดนข้างหลังเขายิงไหมวะเนี่ย โอเค เอ่อ อืมเอาคันข้างหลังแล้วกันนะ ผมยิงยักษ์ไทเกอร์ไม่เข้านะครับ เฮ้ย ผมกำลังโหลดลูกทองอยู่อ่ะ บ้าเอ้ย มาถูกจังหวะจริงๆเลยนายผมคิดว่าจะเอาลูกทองยิงที่ เอ่อ turret ยักษ์ไทเกอร์เลยนะครับ ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า โอเคเราหามุมก่อน ออกไปรับหนึ่งกระสุนหนึ่งที่เออ เอ่อ เดี๋ยวรอเขายิงก่อนโอเคเขายิงละ โหล what โดนอะไรวะน่ะโดน upper plate เหรอ โอเค เพื่อนเราอ้อมครับ ที สาม ที ห้าสิบสี่ มอส ผมอ้อมด้วย อืม ว้าว bro off ครับ เอ้ย นี่นี่นี่บูลด็อก นิ่งๆ อืม โอ้โห ไฟไหม้ด้วย โคตรโชคดีครับตานี้ โอ้ย ที ดี หลบก่อนหลบก่อน โอ้ย เอส พี จี ไม่โดนครับ โอเค โอเค ศึกส่วนใหญ่เขาอยู่กันทางนู้นนะ อยู่ฐานเรานะครับ เอ่อสโกด้า อืม ยิงไม่ได้ครับ ที ดี ข้างหน้าครับ แต่เขาถอยไปแล้ว เอาสโกด้าก่อนแล้วกัน เขาไม่เห็นผมด้วยนะ เอาไปกิน ไม่เห็นแบบนี้ คันนี้น่าจะไม่มีปัญหา โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้ หายสิ โถ่เอ้ย ไม่น่าครับ ไม่น่าขึ้นมา ใช้ได้ครับตอนนี้ แต่ว่าเราต้องกลับไปช่วยเพื่อนก่อน แต่จะกลับไปทันไหมนี่สิ แต่รถเราก็ไม่ได้ช้านะครับ ฮู้เจอ เอส พี จี ฮัมเมล เออ ไงล่ะ อันนี้ไม่ได้ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ทีมศัตรูเหลือสามคันนะครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่า เฮ้ย เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี ซี อยู่ตรงนี้ด้วย เอ่อ โอเค เขาจะวิ่งขึ้นเนินตรงนี้แน่นอนนะฮะ เฮ้ย โอ้โห quick shot ครับผม เป้ายังไม่หุบเลยนะเมื่อกี้อ่ะ โดนนะฮะ โคตรโชคดี ตานี้โชคดีเยอะมากครับ ยิง เอ่อ อะไรนะ ยักษ์ไทเกอร์ blow off นะครับ แล้วก็ยิงบูลด็อกไฟไหม้ใช่ไหม โอ้โห แล้วก็มี snapshot นะครับ เจอ เอส พี จี อีก เหมือน เหมือนตานี้จะโชคดีมากๆอ่ะ น่าจะไม่ทันนะ โอเคครับผม ก็ถือว่า จี จี ครับ จี จี มากๆครับตานี้ เดี๋ยวไปดูสรุปผลกันหน่อยแล้วกันนะครับ เอาได้เหรียญระดับหนึ่งครับ โอ้ใช้ได้ครับ โอ้แต่ได้ที่สองครับ แพ้ แอล ที ที บี นะครับ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ T ยี่สิบเก้า ครับผมในวันนี้ ผมก็ขอจบคลิปการเล่น T ยี่สิบเก้า ลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามก็ได้ใน World of Tanks คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะไปเล่นรถถังคันไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและ T ยี่สิบเก้า ขอตัวลาไปก่อนครับ บายฮะ